สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับลูกค้า วันนี้ครับผมพามาชมนะครับเป็นโต๊ะอาหารโมเดิร์นนะครับเป็นรูปทรงเหมือนตัว U นะครับ U คว่ำตัวนี้แล้วก็ทำเป็นสีเสี้ยนขาวไม้สักแท้ทั้งชุดนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวม้านั่งยาวเล็กๆน่ารักด้วยนะครับผมเบื้องต้นกันก่อนเลยคุณลูกค้าท่านใดใจร้อน ผมจัดการขอให้ขนาดเดี๋ยวราคาตามกันมาเลยนะครับโต๊ะก่อนคุณลูกค้าครับหน้ากว้างอยู่ที่หกอ่าเก้าสิบเซนนะครับหน้ากว้างนะยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบครับลูกค้าสูงรวมอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับถัดมามานั่งยาวตรงนี้คุณลูกค้าหน้ากว้างนะครับสี่สิบเซนยาวเมตรห้าสิบเช่นกันนะครับแล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่สี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับตัวนี้เป็นม้านั่งยาวมาประกบกับตัวโต๊ะอาหารนะครับดีไซน์สวยคุณลูกค้าครับเป็นแบบรูปแบบใหม่นะครับโมเดิร์นทันสมัยเลยแล้วก็ทำเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับมาพร้อมกับเก้าอี้ห้าซี่โค้งตัวนี้เป็นรุ่นขายดีเลยนั่งสบายมากๆเบื้องต้นก่อนคุณลูกค้าตัวโต๊ะก่อนอย่างเดียวนะครับราคาต้องบอกว่าผมแยกกันเลยลูกค้าชอบตัวไหนหรือว่าซื้อแยกเฉพาะได้หมดเลยโต๊ะนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสีเสี้ยนขาวนะครับเนาะแล้วถัดมามานั่งยาวตัวหนึ่งอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ แปดพันเก้าร้อย ขออภัยลูกค้าครับเมตรห้าสิบเนาะแล้วก็ตัวนี้เก้าอี้อยู่ที่ตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสีเสี้ยนขาวนะครับรุ่นขายดียอดนิยมเลยหลังเป็นซี่โค้งนิดๆแผ่นนั่งนะครับเป็นแผ่นเดียวนะครับหนาอยู่พอสมควรเลยตัวนี้แผ่นเดียวนะครับ ดีไซน์ดีแล้วก็นั่งดีด้วยตัวนี้คุณลูกค้าอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทสีเสี้ยนขาวนะครับ อันนี้ครับโดยรวมเซตนี้ลูกค้าชอบก็ติดใจเขาเรียกว่าติดต่อสอบถามทางเพจมาได้ดีไซน์ดีนะคุณลูกค้าขอบแบบมนมนโค้งมินิมอลความหนาไม้เกือบนิ้วเต็มนะครับคุณลูกค้าเนี่ยครับ การันตีเลยเนี่ยครับหรือว่าท่านใดสะดวกก็มาแวะชมสินค้าจริงหน้าร้านได้นะครับขาก็เป็นดีไซน์แบบดีๆนะครับดีมากตรงๆลงมาเลยนะครับ สีก็ต้องบอกว่าเป็น signature ของทางร้านผมอยู่แล้วนะครับไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนการันตีเลยครับคุณลูกค้าท้าพิสูจน์มาดูหน้าร้านผมได้เลยนะครับเสี้ยนขาเราดึงด้วยมือนะครับงาน handmade ครับคุณลูกค้าสีเนี้ยบจากช่างชำนาญของทางร้านผมโดยตรงเลยนะครับการันตีครับไม่เหมือนที่ใดแน่นอนเพราะว่าเราทำเองที่นี่เลยสีนะครับ ก็ประมาณนี้คุณลูกค้าผมฝากด้วยเลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับร้านผมติดถนนเลยคุณลูกค้าสามสี่เจ็ดปทุมบางปะหันสามารถปักหมุดมาที่ร้านได้เลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับขึ้นเลยคุณลูกค้าสามารถวิ่งมาชมสินค้าจริงหน้าร้านได้เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ แปดโมงก็ยันห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ก็ พามาชมกันนิดนึงนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามทางเพจร้านผมได้เลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาหรือว่าโทรสอบถามที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ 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 หก หก สี่ เก้าครับหรือว่าไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ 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 หก หก สี่ เก้าครับฝากด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปครับเช่นเคยขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ